สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้แกะกระสอบกันสดๆอีกแล้วหูฟูฟ่องเลยตัวนี้
โอ้โห ฟูไม่ไหวหล่นอีกไหมหล่นอีกไหม
งาน KR รหัส 019 นะคะ เป็นงานเสื้อแฟชั่นผ้าซิลชีฟองหญิงจ้ะแม่ ตัวนี้กระสอบใหญ่ๆแบบนี้ 100 กิโลเลยค่ะ ลูกค้างานเป็นยังไงไปดูเลย ป้ายใหม่รหัสล่าสุดของทางโกดังนะคะ KR 009 ผ้าด้านในเป็นงานเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ
เออผ้าเหมือน
ผ้าชีฟองปนผ้าซิวนะคะ ลูกค้าจ๋านี่แบบสวยมากลูกค้าขาสีสันลวดลายนะ สายวินเทจสายแฟชั่นคือต้องโดนเลยนี่เสื้อขอบนะคะ ลายเสือสวยมาก ผ้าซิลผ้าชีฟองปนกันเลยค่ะ
มันลื่นมาก
คละกันเลยใน1กระสอบนะคะ ลูกค้าจ๋าจะออกไปทางเสื้อเชิ้ตนะคะ กระดุมหน้าเสื้อแฟชั่นปกแฟชั่นลูกไม้แบบนี้เลยลูกค้าขางานเสื้อแฟชั่นนะคะ จะขายขึ้นห้างนะคะ อัพราคาทำราคาขายขึ้นห้าง หรือว่าลงตลาดก็ได้บอกเลยว่าขายได้ราคาปังคุ้มแน่นอนนะคะ รายการนี้ KR อุ้ยน่ารักมากเลยแม่ สายแฟชั่นสายวินเทจคือต้องโดนแล้วนะลูกค้าขาคละแบบคละทรงเลยจากที่เห็นนะคะ
ทักแชทหามินด่วน
ทักแชทหาแอดมินด่วนๆเลย รายการนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้ว ลูกค้าดูงานตรงนี้นะ ความสะอาดคือปังมาก
หลบออกไม่ได้เลยนะ
กี่ตัววะเนี่ย
จำนวนตัวนี่น่าจะแบบว่า 500-600 ตัวเลยลูกค้าขา
600ได้อยู่อะ
เจ็ดให้เจ็ด
ผ้านะ ให้ 7 น้องแนนบอกให้ 7 นะคะ ลูกค้าใครซื้อไปแล้วนับจำนวนได้เท่าไหร่แจ้งแอดมินรีวิวให้แอดมินได้นะคะอุ้ยรายการนี้น่ารักมาก ไซส์ก็จะเป็นแบบว่าตะมุตะมีนิดนึง S M L สาวเอเชียค่ะลูกค้า และดูงานนะคะ ลูกค้าจ๋างานผ้าชีฟองนะคะ
มีป้ายห้อย
ผ้าซิลนี่ใหม่ป้ายห้อยมาเลย
เนี่ย
สีสันนี่คือแบบว่าใส่ทำงานใส่เที่ยวคือเก๋
ยืมพิมพ์ไว้
เก๋แน่นอน เก๋ไม่ไหวเก๋สุดๆนะคะ ยกกระสอบไปเลย 100 กิโล 500 600 700 ตัวโดยประมาณเลยค่ะลูกค้านี่ดูทรงนะ เสื้อครอปเสื้อเชิ้ตนะคะ กระดุมหน้ากระดุมแฟชั่นปกแฟชั่นนะคะ ดูลวดลายผ้านะ บอกเลยว่ารีดแขวนไม้ติดป้ายแท็กทำราคาได้ทุกตัวแน่นอนจ้ะ ตัวนี้งานป้ายใหม่นะคะ ลูกค้าค่ะงานป้ายใหม่ กระสอบเกาหลี ยกกระสอบกันมาเลยนะคะ 100 กิโลกระสอบใหญ่ๆ จุกๆ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าราคาและจำนวนตัวเดี๋ยวแอดมินนับเนาะแล้วแจ้งลูกค้าด้านบนคลิปเลยนะคะนะหรือใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติม ทักแชทหาแอดมินได้นะคะ ตัวนี้อุ้ยนี่มีติดเป็นงานแฟชั่น piece ด้านหลังที่น้องแนนถือแฟชั่น piece ด้านหลังลูกค้าสวยมาก เอาไปติดป้ายแท็กนะ repack ขายเป็นงานมือหนึ่งได้เลย หรือใครที่แบบว่าสายขายขึ้นห้างนี่ตัวนี้สวยมาก งานแบบแฟชั่นเกาหลีมีติดตัวสั้นตัวยาวมาหมดเลยลูกค้า งานคอกลมคอปาดเชิ้ตครบจบในกระสอบเดียวเลย ใครที่มองหางานผ้าแฟชั่นนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นขึ้นห้างนะ
ต้อง
แอดมินแนะนำเลยจัดรายการนี้เลยค่ะนะ
เป็นสงสาร
KR 0 0 019 KR 019 โอ้รหัสเยอะแยะไปหมดเลยลูกค้าอย่าจำสลับกันนะ
19
ใครอยากได้รายการไหนแจ้งแอดมินบอกรหัสแอดมินได้เลยเพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดนะคะ
หรือแคปมาเลย
ใช่แคปหน้าจอแคปคลิปวิดีโอที่ลูกค้าเห็นนะคะ
เออ
ส่งหาแอดมินได้เลยอู้ตัวนี้สีสันจัดจ้านมากลูกค้าค่ะ
ล็อตนี้เข้ามากี่ลูกจ้าล็อตแรก
ล็อตแรกมาเพียงแค่ 9 กระสอบนับกระสอบรีวิวอยู่นี้นะคะ ลูกค้าขาจำนวนมาไม่เยอะใครเห็นคลิปแล้วทักแชทได้ทักแชทเลย ซื้อตุนได้ตุนเลย เพราะรายการนี้คือดีมาก
อ๋อนี้ใครคะ
เสื้อผ้าคือแฟชั่นจ๋ามากแม่ สวยทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าขาดูแบบกันได้นะ ผ้าสะอาดมาก งานเกาหลีป้าย KR ตัวนี้สะอาดมาก งานแบบว่าเหมือนซักมาแล้วรอบนึงอะเนาะ ตำหนิซักซ่อมเสียอาจจะมีบ้างนะคะ ลูกค้าขา 5-10% เท่านั้นเป็นแบบว่าอารมณ์แบบกระดุมหายกระดุมหลุดอะไรอย่างเงี้ยมีติดไปบ้างแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋านะ แต่รับรองว่าซักซ่อมแล้วทำราคาขายได้ทุกตัวและติดแบรนด์หรือเปล่าคะพี่ตัวเมื่อสักครู่นี้ H&M นะคะ ใช่ไหมใช่ป้าย H&M ป่ะ
ขอให้ไม่ใช่
โอ้อย่าว่าน้อง H&M ค่ะ
H&M ค่ะ
แอดมินตาไวมากอะปุ๊บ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 ต้องดูให้ทันนะคะ ลูกค้าเนี่ยน่ารักมาก แฟชั่นแม่ลูกค้าเอาไปแบบว่าแขวนขายไม้สวยๆนะทำราคาได้แบบว่าหลักตัวหนึ่งคือแบบให้ตัวละร้อยตัวละร้อยเลยลูกค้า
ตัวไหนมันบางก็หาซับในใส่
ใช่ลูกค้าซื้อไปจับเซ็ตคู่นะคะ
สวย
แต่บอกเลยงานตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นงานขึ้นห้างได้อีกตัวหนึ่งเลยนะ เป็นกระสอบที่สามารถเอาขึ้นห้างได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจสั่งซื้อสินค้าทักแชทหาแอดมินได้เลย
เนี่ยเกาหลีเขาจะชอบเป็นสูตรเหมือนเนี้ยที่คอ่เนาะ
ใช เกาหลีเขาจะเป็นสายแบบว่าเขาเรียกอะไรนะวินเทจลูกคุณหนู
แบบกรุบวินเทจแต่มีความแบ๊วอยู่ในตัว
นะคะ ใช่ มีความแบบว่าหรูหรานิดนึง ดูแพงอะไรแบบนี้นะคะ งานเกาหลีจะเป็นแบบนี้
เลขาคิม
นะคะ ใช่ อารมณ์แบบสาวออฟฟิศเลขาคิมอะไรแบบนี้ ลูกค้าซื้อได้ซื้อเลย แอดมินมองแล้วคือ
เนี่ยน่ารักดูแขนเขา
น่ารักสวยมากนะ detail มีลูกเล่นทุกตัว เนื้อผ้าดี ผ้าตัวนี้เป็นงานกระสอบปนระหว่างชีฟองนะคะ กับผ้าซิลนะ มีปนทั้งชีฟองและผ้าซิลเลย คละไซส์คละแบบคละทรงเลยลูกค้าขาทั้งเชิ้ตนะ เชิ้ตเสื้อ crop นะคะ แขนสั้นแขนยาวมาหมดเลยจ้ะลูกค้านี่เชิ้ตพิมพ์ลายก็มาจ้ะแม่
น่ารักมากเลย
จริงแอดมินเห็นงานตรงนี้คือน่ารักมากและจำนวนตัวเมื่อสักครู่นะจากต้นคลิปจังหวะที่แบบตัดลวดนี่เด้งพึบขึ้นมาเลยอัดแน่นมากจำนวนตัวเยอะมากๆแน่นอนกระสอบนี้นะคะ
ขอโกยหน่อยนะจ๊ะ
จ้ะอ่ะโกยเลยค่ะพี่ขาดูงานกลางกระสอบกันบ้างนะงานกลางกระสอบเป็นยังไงบ้างแต่แบบอู้น่ารักอ่ะแขนกุดใส่เดี่ยวนี้ ลูกค้าค่ะช้าไม่ได้แล้วพ้ลาดไม่ได้แล้วสวยไม่ไหวแบบคือแบบแฟชั่นสมชื่อเลยนะคะรายการนี้บอกชื่อรหัสกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
โอ
KR019
ทำบุญ
เสื้อแฟชั่นผ้าซิลชีฟองหญิง น้ำหนัก100กิโลค่ะงานกระสอบเกาหลีนะคะรายการใหม่โกดังนำเข้ามานะคะเดี๋ยวราคาและจำนวนตัวแอดมินปักหมุดเอาไว้ด้านบนคลิปนะคะ
เฮ้ยมันน่ารักจริงๆนะเนี่ย
น่ารักมากจ้ะ
รีแพ็คขายเนี่ยลูกค้า
ใช่เอาไปรีแพ็คขายนะคะลูกค้าโดยเฉพาะแบบว่านี่งานผ้าชีฟองเกาหลีมากแม่แฟชั่นสุดๆเอาไปขายตัวละ100แอดมินให้เลยตัวละ100นะคะกำไรทุกตัวแน่นอนนะคะบางตัวเนี่ยติดงานป้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแอดมินไม่ได้ดูแบรนด์ให้ต้องขออภัยด้วยนะคะจำนวนตัวเขาเยอะจริงๆดูให้ไม่หมดจริงๆแต่อยากให้ดูแบบดูทรงตัวนี้กระสอบงานแฟชั่นสามารถขึ้นห้างได้เลยนะคะดูทรงดูสภาพผ้าความสดความใหม่ของผ้าสามารถขึ้นห้างได้เลยนะรายการนี้
เนี่ยเห็นไหมเขาชอบมีผูกตรงนี้
ใช่เป็นอารมณ์แบบสาวออฟฟิศสาวทำงานชอบเลยรายการนี้ขายดีแน่นอนนะคะ
น่ารัก
จำนวนล็อตนี้มาเพียงแค่9กระสอบเท่านั้นรวมกับกระสอบที่รีวิวอยู่นี้นะคะใครซื้อได้ซื้อตุนได้ตุนนะคะก่อนสินค้าจะหมดนะเดี๋ยวจะพลาดของดีๆนะคะใครยังไม่เคยลองงานเกาหลีนะแอดมินอยากให้เปิดใจนิดนึงเคยเปิดงานเกาหลีมาแล้วพังมาลองเปิดกระสอบ KR ของโกดัง sabuyorder ดูนะคะลูกค้าจ๋าแล้วรับรองว่าจะติดใจแน่
เสื้อ crop เสื้อ
อ่ะเดี๋ยวโกยนิดนึงอุ้ยผ้าเยอะมากแล้วเชิ้ตคือดีมากเชิ้ตพิมพ์ลายอย่างเงี้ยลูกค้าดูนะลายแบบนี้คือดูสภาพดูความสดดูความสะอาดนะลูกค้าอันนี้คือแบบหยิบกันสดๆจากในกองเลยนะคะผ้าสวยผ้าสะอาดมากเลยน้องแนนพี่ซีนพี่พิงขานะสวยมากนะคะแอดมินการันตีเลยเห็นผ้าแล้วนะคะบอกเลยว่างานดีบางตัวอาจจะเป็นชีฟองบางนิดนึงลูกค้าไปจับเซตเนาะจับเซตกับเสื้อกล้ามเสื้อใส่เดี่ยวซับในด้านในนะคะอัพทำราคาได้อีกแน่นอนนะคะ
crop มาอีกแล้ว ยังไม่ได้ปักเลยค่ะ
นี่ลูกค้าขาใครสนใจสั่งซื้อสินค้าทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะแบบมีทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อ crop เสื้อแฟชั่นนะคะคละไซส์เลยไซส์เล็กไซส์ใหญ่มาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วตัวนี้เป็นงานสาวเอเชียไม่ oversize จนเกินไปขายง่ายเรียกได้ว่าเป็นไซส์มาตรฐานหญิงไทยไซส์สาวไทยส่วนใหญ่เลยนะคะ ขายได้ทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นน้องๆวัยรุ่นนะคะสาวทำงานสาวออฟฟิศนี่มีติดงานใหม่ห้อยป้ายไปด้วย
นี่ให้ดูงานปักให้ดูงานปักซะก่อนสีขาว
งานปักแบบนี้ขาวก็ขาวจั๊วะลูกค้าการันตีความสะอาดเลยนะว่ากระสอบงานเกาหลีตัวนี้คือแบบสะอาดมากเนี่ยขาวจั๊วะลูกค้าดูนะขาวจั๊วะไม่มีแบบว่าเหลืองเลยนะลูกค้า งานพร้อมขายจริงๆ
ติดคออีกแล้ว
ใครที่แบบอยากได้งานพร้อมขายนะเปิดไปฉันแค่รีดฉันแค่แขวนไม้ขายได้เลยจัดเลยจ้ะงานกระสอบงานเกาหลีตัวนี้ KR019 KR019 เสื้อแฟชั่นนะคะผ้าซิลผ้าชีฟองของผู้หญิง ใครกลัวลืมรหัสจำชื่อรายการไม่ได้แคปมาเลยค่ะแคปคลิปมาแคปรูปมาส่งรูปมาเดี๋ยวแอดมินดูให้นะคะนะรายการนี้เดี๋ยวแอดมินติดราคาเอาไว้ด้านบนคลิปนะคะลูกค้าจ๋าอยากได้รีวิวเพิ่มเติมแจ้งแอดมินได้เลยค่ะนะอยากได้รีวิวแจ้งแอดมินได้เลยอ่ะเดี๋ยวขอโกยนิดนึงค่ะพี่ขาดูก้นกระสอบกันบ้างดูก้นกระสอบกันบ้างจำนวนตัวคือเยอะไม่ไหวเลยจำนวนตัวเยอะมากนะคะตัวนี้กระสอบนี้ให้เลย 500-600 ตัวผ้าคือบางใส่สบายใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานใส่ลำลองได้หมดทุกโอกาสเลยแล้วสวยมากเนี่ยลูกค้าดูดิฉ่ำมงลงปังไม่ไหวใครที่เห็นรีวิวคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ช้าไม่ได้แล้วของมีจำนวนจำกัดมาเพียงแค่9กระสอบเท่านั้นในล็อตนี้ล็อตแรกนะคะงาน
น้องมี
KR งานเกาหลีนะคะ ป้ายใหม่นะคะป้ายใหม่ล่าสุดเลยรหัสใหม่ล่าสุดเลยนะคะใครยังไม่เคยลองลองเลยจ้ะนะลองเปรียบเทียบกับป้ายอื่นๆของโกดังดูได้นะคะแล้วบอกเลยว่าราคานี้ป้ายนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนี่จำนวนตัวคือฟูฟ่องมากนะคะสวยมากเลยนะคะ
โซ่โซ่อะโซ่ เยอะใช่ยังอยู่
ฝากรหัสไว้อีกหนึ่งรอบก่อนจะจากกันไปนะคะลูกค้าจ๋า KR019 KR019 เสื้อแฟชั่นนะคะผ้าชีฟองผ้าซิลของผู้หญิงนะคะนะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้โอ้โห พูดกันแบบว่าลิ้นพันไปหมดแล้วจำนวนตัวเยอะมากเยอะมากจนถึงตอนนี้ยังรื้อไม่หมดเลยลูกค้านะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยใครอยากได้รีบซื้อได้รีบซื้อเลยนะคะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้จากแอดมินไปก่อนนะคะลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ